จะได้เริ่มสวดนึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดิ ลืมบอกไป พลังงาน ที่ตรงนี้ จักรพรรดิ จักรพรรดิ มาก จักรพรรดิไม่ใช่ของใคร พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิ ก็เสวยเป็นจักรพรรดิแล้วก็ต้องเกิดอีกอ่ะ ลองคิดดูพลังงานมากแค่ไหนนะ ไหนจะโพธิสัตว์ที่เต็ม บารมียังหมุนเวียนไหนจะกำลังจักรพรรดิตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้าเนี่ย โอ้โห มาที่นี่นะ ท่านต้องเอาพลังงานพวกนี้ สายใจเนี่ยเอาไปเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตอ่ะ เป็นประโยชน์ในการ เนี่ยฝึกกรรมฐานฝึกให้เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดให้จริงๆจังๆ ถ้าได้มากนะพูดถึงถ้า นั่นก็ไม่เกิดได้ยิ่งดี <laughs> เอาชาตินี้เราไม่ต้องเกิด เอาจริงนะ ไม่เกิดได้ทุกคนแหละ ที่มาเนี่ย คนที่ไม่ได้ก็คือคนอยู่ข้างนอกไม่เข้าวัด คนที่ด่าพระด่านักบวชนะคือไม่ได้ ไปไม่รอดยังเกิดอยู่ <laughs> เกิดไปไหนไม่รู้แต่คนที่เนี่ย ยังมาฝึกกรรมฐาน ถ้าตั้งใจจริงๆถ้าขยันจริงๆไปได้ทุกคนแหละ ไม่รอดใช่ไหมเนน เนนลูกคู่ดีมากเลย เพราะนั้นสถานที่ที่ หลวงพ่อท่านให้ทำไว้เนี่ย เหมาะที่สุดแล้วล่ะ เพราะเราจะตั้งรูปลักษณ์จักรพรรดิรูปลักษณ์ของหลวงพ่อไว้ทุกที่ เพิ่มขึ้น โอ้กระจายออกไปทั่วเลยตอนนี้ ยังไม่ได้ไปดูที่ดินที่เขาถวายอีกหลายที่ <laughs> เราจะไปสร้างศาลาไว้ ให้คนแถวนั้นเขาสวดมนต์ ให้คนแก่เตรียมตัวเปลี่ยนร่าง มานั่งสวดมนต์ไม่ทำอะไร แล้วก็ ปลูกผักปลูกหญ้ากินนั่นแหละ แถวนั้นน่ะแถวไหนแถวนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ